เปิดกล้องแป๊บเดียวเดี๋ยว
เนี่ยแล้วเล่ม เอ็ก โอ เล่มนี้นะถ้ามึงไม่ซื้อโฆษณากูนะมีเรื่องกูนั่งให้มึงเลยนะเบนซ์
เดือดเดือดได้เราจะ
จริงๆคันนี้ก็คือมันรถคอร์สอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่รถคอร์สแต่จริงคันนี้ก็คือพื้นฐานช่วงล่างเลโวเดิมๆนะคือปีกนกเดิมจุดยึดโช้คเดิมหมดเออพูดง่ายแค่แค่เซ็ตโช้คเซ็ตสปริงเซ็ตแหนบ ก็บินได้แล้วอะ
อ๋อเหรออันนี้ใส่ของอะไร
Profender แหละบายพาสเซ็ตเซ็ต
Profender เลยบายพาสอ่ะ
by Shock Point ครับผมก็
เหรอ
เราทำอะไรนะเลโวให้เหมือน Raptor
เยเดอร์
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแพงป่ะแพงป่ะ
ได้ป่ะกี่ได้ป่ะกี่ได้ป่ะ โช้คชุดนี้จริงๆถ้าอยู่ในรถบ้านอยู่ประมาณแปดหมื่นกว่าบาทเอง
อืม
เอาพูดถึงไม่แพงนะกับ feeling ที่ได้ก็แปดหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันได้อะไรบ้าง
อืม
มันต้องขับสองขับสี่ป่ะ
อ๋อแล้วไอ้เหี้ยพอต้องขับสองขับสี่ด้วย
หรือหรือขับคนเดียว
เออกูลงได้นะ
เอ้ยขับสองคน
โอ้
ครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรถครับอมรเทพหมูบินครับผม
เออขอบคุณด้วยครับที่เอามาเทศผมบิน
เอามาถ่ายวันนี้มาถ่าย เอ็ก โอ นะ
ใช่ลงหนังสือ เอ็ก โอ เป็นหนังสือ
แต่เขาเน้นภาพนิ่ง เอ็ก โอ บอก
เล่น Limited Edition ใช่ครับเลยพัดดิ้งเขาไม่สมควรที่เราเน้นอ่าคอร์ส
เอาเลยนะครับ
โอ้โห เบนซ์โอ้โหกูจะจับยังไงเนี่ย
เช็ค test ก่อน
นี่มึง test อ่ะเนี่ย โอ้ยเบนซ์โอ้โห ไอ้เบนซ์โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึง test อ่ะเนี่ย เย็ดเบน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  เบนเบน โอ้ โอ้ โอ้เบนเบนโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำโอ้ย
อุ้ยน้ำ อุ้ยน้ำน้ำเบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวรถเปื้อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวรถ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
พี่เป็นไงเมื่อกี้ช็อตบิน
ชอบบิน
เป็นไง
เมื่อกี้อะบอกตรงหลับตา
เมื่อกี้ขับเช็ค frame อยู่ยังไม่เอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงเช็คเฟรมเหรอ
เช็ค frame เช็ค frame ก็
มึงจะบ้าเลยเนี่ย โอ้โห
คือเนี่ยผมอยากได้ช็อต real ๆคือเอาจริงพิเชษอะเคยนั่งรถผมบินแล้วแต่มันไม่เร็ว
จริงเหรอ เคยใช่มันไม่เร็วมัน
มันแบบเบาๆอะแบบตึ๊บ
แต่อย่างงั้นมันก็มันก็ดีแล้วนะ
ใช่แต่มันอันนี้มันแบบแนวแข่งจริงๆอันนี้มาในสนามจริง
เนินที่เราบินนี่ก็บินเนินจริงๆคือว่าผมผมมี
ใช่
belt ผมก็มี belt ทุกอย่างมัน safety แหละเออ
ไม่กลัว
กลัวดิเฮีย
จะลุกเข้าไปผม
โอ้ เฮีย นี่หลุมนะนะหลุมนะน่ะ
ใช่
โอ้โหไม่ได้กลัวเลยเนี่ยโอ้โหแบนเสาโอ้โห โอ้โห
เช็คเช็ค frame กัน แล้วถามตากล้องใน frame ได้ไหม
พี่เบนพาบินใหม่ เฮ้ยมารอบเดียวก็พอแล้ว
เที่ยวเดียวก็เข็ดยัง
เข็ดแล้วไอ้เหี้ยพอแล้ว
บินบินได้จริงไหม
บินได้จริงโอ้แม่งเมื่อกี้แม่งส่งมาเลยอ่ะ
โอ้โหแบบว่าฟุ้งมาเลยอ่ะ
แล้วมันไม่บอกเลยนะมันมาเลย
แล้ว feel คือตอนบิน feeling โช้คเป็นไงเอาเอาแบบ
โคตรดีไม่มันลงมาแล้วมันแบบบึ๊บอย่างนี้
ปึ๊บเลยใช่
เอา
เลยมันคือมันไม่มีการส่ายเลยเว้ยแม่งดีมากไม่น่ากลัว
เอาเอาเอาแบบเอาแบบไม่โฆษณาชวนเชื่อเป็นไงบ้างครับ
จริง
นี่
โคตรดีกูบอกเลยซื้อเถอะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไหนกล้องนู้นเหรอ
กล้อง
พร้อมสามสองหนึ่งท่านผู้ชมเห็นภาพเปิดแล้วนะครับพี่เช่ไปบินมานะครับแต่จริงๆแล้วภาพ insert เราเอาอีกคันหนึ่งที่บินไม่ได้
คันไหน
อย่าบอกเป็นคันไม่ได้ด้วยเพราะเจ้าของนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ
แอบยิ้มเลยไอ้คนหลังกล้องยิ้มใหญ่เลยอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
รู้มันต้องทำเหี้ยอะไร
วันนี้โก้กับเช่นะครับเป็นวัยรุ่นหนีน้ำนะครับตั้งสมาคมขึ้นมาแล้วคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับรถออฟโรดสิ่งที่เรารู้ถ้าพูดเป็นแบบหยาบๆเราคิดว่าเราเท่แต่จริงๆแล้วเราโคตรกระโปงหมาเลยครับของจริงเนี่ย
ใช่ อ่า
มันต้องผู้ชายคนนี้เท่านั้นครับคุณพ่อโตของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
คุณพ่อครับเปิดไปแล้วเมื่อกี้ภาพ
บินบินบิน
นั่นคือเอกลักษณ์ของ Shock Point นะ
เดี๋ยวก่อน กูยังไม่เห็นเลย
มันเป็นภาพรถอีกคันพ่อ
เดี๋ยวก่อนคือเรื่องเนี้ยไอ้รถคันเนี้ยที่พูดถึงเนี้ยหมายถึงรถคันฮีโร่ป่ะ
ใช่ อ่า เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮีโร่
ทรงแบบนี้
ตรงนี้ตรง
ทรง
รีโว
นี้ตรงนี้
แบบนี้พ่อทรงแบบนี้
รีโวช่างแม่งเหอะแต่กูว่ามันต้องเอาฮีโร่กูไปทำเหี้ยอะไร
คันนี้คันนี้
อืมทรงแบบนี้พ่อ
เหรอ
เออทรงแบบนี้
ไม่มี ลูกพ่อเป็นคนรักรถมาก
แล้วโช้คยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันรถทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมันไปไปมันลงมาเดี๋ยวมันก็คานงอ
ใช่ ผมพ่อพ่อบอกพ่อคำเดียวตอนที่มันขับกลับมาสไลด์กลับมามันเปิดประตูเปิดกระจกทิ้งไว้ในบ้านไหมล่ะทิ้งไว้ในบ้านไหม
เออ
น้ำเข้า แต่มันไม่มีพรม
อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์
ไม่มีไม่มีอีกคันหนึ่งพ่ออีกคันหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ต่อ
คันนี้มันบอกผมเลยนะ
เยอะ
แต่ก็ไม่ได้แต่จริงๆก็รถมันก็เตรียมไว้งั้นก็คือข้างในเนี่ยมัน
ได้
ครับครับ
มีพรมแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ ไอ้ผ้าห่มหนาๆ
อ่าครับ
มันก็จะทำให้มันเคลียร์น้ำได้ง่าย
อ๋อ
คือลงจากสไลด์แล้วไปวิ่งในกรวดเพราะว่าต้องการภาพ
อ่าใช่แค่นั้นเอง
ตอนที่มันวิ่งผ่านอะไรเงี้ยครับพ่อไม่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 มีลงน้ำไม่มีบิน
แก้ตัวให้แล้วนะ
พวกผมจะขึ้นไม่ได้หมดไม่ได้เดี๋ยวป้าโกรธมันบอกอย่างนี้
เออ
ใช่ แม่งขับคันไหนก็พังคันนั้น คือเรื่องเรื่องเลยไม่อยากให้มันยุ่ง
พ่อก็รู้นี่
เออ
คือคือรถที่บ้านเนี่ยต้องต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนมีอันติมาคันนึง
อ่ะ
มิตซูบิชิ
อันติมา
กาแลนอัลติมา
เราก็ห่วงรถแหละเราเป็นคนชอบใช้รถเลี่ยมๆไอ้นี่ก็พยายามจะยืมไปโรงเรียน
อ่า
เออ
ยืมไปทิ้งกระตูดบุบทิ้งหน้าบุบทิ้ง คันไหนยืมคันนั้นชิบหายทุกคัน
พ่อมีลูกกี่คน
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ผู้ชายสองผู้หญิงคนสุดท้าย
อ๋อ
อ่าไอ้เบนซ์นี่คนกลางไอ้คนที่เอารถไปถ่าย
อ่ะ คนโตเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องรถ
อ่า
ยืมรถใครใครให้
อ่า
อ่าอ่าอ่าแต่ไอ้ตัวสอง
ไม่มีใครอยากคบ คือเอาเพื่อไปถามเพื่อนมาดูดูทุกตัวเลย
จริงเหรอโอ้โห
มังสีโสทุกคัน
เอาวันนั้นเอาวีโต้ออกวีโต้เบนซ์วีโต้เทเลอร์เกี่ยวเอาเอากันชนรถกูไปแดก
ไม่แล้วมันขับยังไงให้มันชนได้เบน
ไปรถพ่วง มันบอกนึกว่ารถหน้าสั้น นี่แล้วเราไปรับ
เอาไม่ไม่จบ
เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปใช่ไหม
ไม่ เรื่องนี้โคตรมันเลยกูบอกตรง
เดี๋ยว เราเราเราไปถ่ายคลิปใช่ไหมมันจะมีรถคันหนึ่งข้างนำนำข้างหน้า
อ่า
เพื่อติดกล้องเข้าโค้งทำไมมึงต้องไปเร็วกว่ารถที่ขับตามที่
อืมอืม
เออ
ขับที่ขับถ่าย
อื
เข้าเสาไฟ
ม มันเป็นด้วยสภาพรถแหละ
เออ
ไม่
สูงไงไปได้ทุกที่
อยากลุยไง
ผมเริ่มเป็นเหมือนมันแล้วนะอันนี้ผมพูดตรงกับพ่อ
เดี๋ยวนี้มันก็ดีนะมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้าสมัยก่อนเนี่ยที่เราเห็นคลิปที่เขามาลงรถปีนเกาะกลางหาเหวอะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องบอกว่าคนที่เล่นออฟโรดสมัยก่อนแม่งก็ทำทุกคนเลย แต่เมื่อก่อนมันไม่มีคลิป
พ่อผมก็ทำครับ
เออ
เรายังนั่งนึกดีนะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กูเห็น
แสดงว่าสมัยก่อนก็พ่อก็ไม่ธรรมดา
มันรถติดอ่ะ
เฮียโตคุณไม่รู้จักฉายาได้ไงใน
เออ
ไม่ใช่
วงการนี้เขารู้มืออยู่ผมผมดูคลิปในอเมริกามันวัยรุ่นอเมริกายกสูงมันก็ทำแบบนี้
ไม่ใช่ เอ๊ะมีมันก็มันก็มีคนที่เรียนทุกที่อ่ะ
อืมอืม อืม
รถรถแต่งซิ่งมันก็แข่งกันทุกทุกประเทศ
เออ
แม้กระทั่งญี่ปุ่นใครบอกว่าโหญี่ปุ่นน่ารักเคารพคน
เขาทำหมดแหละแต่แค่เราไม่เห็น
มารยาทดีต่อคิว เวลามันถอยมันยิ่งกว่าเราอีกนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเอาล่ะเข้าเรื่องราว
เข้าเรื่อง
ออฟรถ ผมว่าเบนซ์คงบอกพ่อแล้วผมกับพี่เชษจากเมื่อก่อนขับรถเตี้ย
อืม
อืม
วันนี้มีกระบะผมสี่ขอเชษ
ครับ
double cab
เดี๋ยวไปขับสี่ประตูใ
ไปยกสูงกันมาละ
เห็นเริ่มเริ่มสนใจ
ช่
ตั้งสมาคมวัยรุ่นหนีน้ำแล้ว
ใช่
เริ่มเริ่มมันจะเล่นกันในยุคอะไรยุคกลางคนหรือเราเริ่มรู้ว่าแก่ คนจะเริ่มมาเล่น
โอ้
อันนี้
รถยก
โห
เรื่องจริงพ่อ
แม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆเด็กๆ
พ่ออันนี้เรื่องจริง
จริงจริง
ก็เล่นรถเตี้ย
คราวนี้ปัญหาต่อมาครับพ่อผมเคยมาสัมภาษณ์พ่อทีหนึ่งแล้วในห้องนั้น
อืม
อ่านะในห้อง
สิ่งที่ถามพ่อไปคือสิ่งที่อยากรู้แหละแต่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 
ครับ
passion ผมมันมันคือ zero เลยมันศูนย์
อืมฮึอืม
ผมไม่อินกับรถสูงแต่
อืม
ครับ
วันนี้มาใหม่อาจจะถามคำถามเดิมๆแต่อินมากขึ้น
เออ
อืมฮึ
อยากรู้มากขึ้น
คำถามทางบ้านอันนี้เข้าประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย เวลาผมไปไหนก็แล้วแต่
ครับ
ผมจะเจอคนถามว่าพี่โก้ไป Shock Point มาเนี่ยไอ้รถที่บินได้เนี่ย
อืม
มันบินได้เฉพาะไอ้คันของสำนักหรือเปล่า
รถแข่งหรือเปล่า
มันทนหรือเปล่าเขาจะโฆษณาว่ารถเขาบินได้สูง
อืม
เออ
หรือรถเขาแต่งรถเท่ขับรถเท่แต่ชิบหายวายวอด
อืม
เออ
พ่อบอกหน่อยว่าการบินเนี่ยมันคืออะไร
ต้องถามว่าเราอยากให้ เขารู้จักเราต้องทำไง
extreme หน่อย
อ่าถ้าเราขับ
เรียกดึงดูดความ
ถ้าเราขับ
อืม
สนใจ
เราขับธรรมดาธรรมดาคนก็ไม่รู้จัก Shock Point รู้จัก
อืม
ถูกต้อง
Shock Point ยุคแรกๆเพราะเราทำอะไรที่มันค่อนข้างบ้า
extreme
อืม
ต้องบอกบ้าบอด้วยอันนี้คือรายการแรกเลยก็คือ
ครับ
ครับ
ที่กูทำโช้คให้เนี่ยกูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะต้องบิน
อ่า
แต่สนใจว่ามึงขับสบายไหมใช้งานได้ดีไหมบนถนน
อ่า
แต่ถ้าเราไม่สื่อสารอย่างนั้นใครอยากดู
การโฆษณาคือส่งให้ลูกชาย
อืม อืม
ใช่
ไปบิน
อืม
ใช่
ขับขับอยู่แล้วเลี้ยวลงคลองคันนาไป
ใช่
อันอ่า
เพื่อเรียกร้องความสนใจ
อ่าใช่ใช่
ไอ้นั้นมันปกติการโฆษณา
ใช่
ถูกไหมแต่จริงๆแล้วพ่อคือร้านที่ทำรถกระบะออฟโรดเปลี่ยนโช้คอัพ
อือฮึ
เพื่อความนุ่มนวล
โช้คมันคุยกันถึง เรื่องเปอร์เซ็นต์จำนวนมาก
อืม
ที่เราอยากได้ถ้าคุณอยากบินทำให้ได้นะผมก็บอกลูกค้าลองลองแกล้งโทรมาแล้วผมก็ตอบลูกค้าว่าเอาบินดี
อืม
รูดดีแบบรถแข่งผมถามว่าขับไหวเหรอมันนั่งไม่สบายหรอก
อืม
แต่มันบินได้จริง
อืม
บินได้ดีแต่ถ้าเป็นรถใช้งานมันมันไม่เหมาะเลย
เออ
อืม
อืม
ถ้าเป็นรถทางเรียบแม่งก็ถือว่าเป็นรถที่แม่งขับที่ขับแล้วเฮี้ยเฮี้ยบนถนน
โชแข็ง ใช่
เป็นรถที่ขับไม่สบาย
อืม
อืม
นั่นแหละ
อย่างหนึ่งที่ผมเคยสัมผัสรถกระบะมา รถกระบะในยุคยุคหนึ่งอ่ะ มันมันขับไม่ได้เลยจริงๆอ่ะมันบินได้แต่มันลงมาแล้วอีกท่าไหนไม่รู้นะ
แต่มันก็บินได้สมัยก่อน
เละไง
เคยเคยเคยดูโฆษณาสมัยก่อนไหม
เละอะ
อ่าอ่าอ่า
โตโยต้าไทเกอร์บินข้ามรถไฟ
อ่าอ่าอ่า
แต่พอเป็นรถจริงมันก็เป็นรถที่ยวบยาบเลย
อ่าถูก
เออใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ พอก่อนเขาเอาไปถ่ายโฆษณาเขาต้องมีการทำโช้คปรับแต่งมันเป็น
ปรับแต่งอ่า
อืม
เรื่องปกติ
อืมอืม
คือคือคือผมมองอย่างนี้ครับว่ารถกระบะไม่ต้องอะไรมากนะรถปัจจุบันที่ผมใช้อยู่อะ
เรื่องเลย อืม
standard จากโรงงานเนี่ย คือบินบินได้ทุกคันแหละอยู่ที่ใจมึงอะ
ใช่
แต่ลงมาท่าไหนอะท่านท่านต้องปรับความเข้าใจหน่อยแล้วเวลาเจอผมหรือเจอทีมงาน Shock Point เอาเอาแบบบินได้อะ
<laughs>
เปล่าแต่จริงๆว่าเขาไม่ได้เพราะเราเพราะเราไปโฆษณาแบบนั้น
มันมันมีจริงป่ะอะแบบเดินมาถึงปั๊บผมอยากบินได้เหมือนในคลิป
มี
มีจริงๆก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาทำรถเสร็จเนี่ยเฮ้ยมันพาไปบินจริงนะเบนซ์
จริง test test จริง
แต่จริง
พี่ต้องเป็นคนประเภทไหนวะ
เออ
มีแล้วบางทีลูกค้าเจ้าของรถไม่ไม่ได้อยากบินหรอก
เออ
ไอ้ไอ้กองเชียร์มาอยากบินผู้ใหญ่ไอ้เจ้าของรถเครียด
<laughs> แรงเชียร์
อืม
เพราะบางคนอย่าลืมนะเขาออกรถคันหนึ่งเก็บเงินมา
เยอะ
ทั้งชีวิตอ่ะ
ใช่
ก็ครึ่งชีวิตอย่างน้อยแล้ววะบางคนอ่ะ
เออเออเออ
ใช่
แม่งเอารถกูมาโดดทั้งตับ
ใช
จริงนะ
่
เออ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 
เออมันมันก็นั่นแหละ
เออ
อาจจะเข้าใจแล้วนะเรื่องต่อมาที่อยากถามพ่อครับการทำรถ เรียกว่าออฟโรดแล้วกันนะเฮ้ยเออะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อสูงกูออฟโรด
อืม
มันมันง่ายอย่างนั้นเหรอครับพ่อ
แต่งกันต้องบอกว่าเกินอย่างน้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไม่ได้ไม่ได้เล่นออฟโรด
เออ เออเออ
อืม
นี่ไง
แต่งเพื่อสวยงาม
ใช่
เออ
แต่งหรือว่า เกินครึ่งกลัวน้ำท่วมเพื่อหนี
อ้าว
อ่าจริง
น้ำเพื่อเข้าบ้านนี่ก็
อันนี้ส่วนหนึ่งด้วยใช่เลย
จริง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 
ใช่เวลาเข้าบ้านจะได้เข้าง่ายๆบางที
ใช่ใช่
น้ำในระดับถนนขึ้นมาห้าห้าสิบเซนหกสิบเซนกูรู้สึกว่ากูไปได้สบายกู
อืม
อ่า
ไม่เครียด
พ่อช่วยช่วยบอกวิธีว่าให้การจะทำ ควรจะแต่งรถออฟโรดแต่มึงมึงควรจะวางแผนมึงเสียตังค์ให้มันจบทีเดียวมันจะได้
โอ้แม่ง
safe หรือยังไง
เรื่องจบทีเดียวแม่งคำว่าจบก็สมมติว่าคะแนนเต็มมันคือร้อยแล้วกัน
อ่ะร้อยร้อยร้อย
อืม
มันก็แม่งก็ไปเก้าแปดเก้าเก้าแล้ว
อืม
อืม
แต่เอาคนที่มีศูนย์ศูนย์แต้มเลยจากอยากไปเก้าแปดเก้าเก้า
อืม
มันมันมันต้องเรียนรู้ใช้เวลานานส่วนคุณมากก็จะให้ลูกค้าบอกอย่างน้อยๆคุณมาเล่าก่อนว่าคุณอยากได้อะไร
ไอเนี้ยอันเนี้ยต้องการจะบอกให้พ่อพูดอย่างนี้แหละมันต้องมันต้องเลิกใช้คำว่าเอาถูกที่สุดป่ะ
อืม ใช่
อันดับแรกว่ะมันครบงบแต่ละคนแม่งไม่เท่ากัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละคนแม่งก็จบไม่เหมือนกันหรอกบางคนมันจบด้วยตัวเงินนะถ้าแม่งยังมีของแพงกว่าแม่งไม่จบ มันก็ต้องดิ้นรน
อืม
เหนือขึ้นไปอีก
หนีกันเลยขึ้นไปอีกทั้ง
เข้าใจ
อืม
ที่ที่จริงๆมึงอาจจะเปลี่ยนเสียตังค์แล้วมึงไม่ได้ดีกว่าเดิมหรอก
เข้าใจ
อ่า
ขับรถเหี้ยกว่าเดิม
อืม
<laughs> ใช่ใช่จริง
แต่มึงยังไม่จบมึงต้องเสียตังค์แพงกว่าเดิม
ผมบอกงี้การทำรถไม่ว่ารถประเภทอะไรก็ตามอ่ะท่านเจ้าของรถ
มันโฟกัสอะไรอ่ะ
คุณจะต้องตั้งโจทย์ของตัวเองก่อน
ใช่ว่า
อืม
คุณต้องการอะไรเข้าป่า
อ่าใช่
เฮ้ยรถกูแข็งกูขับไม่ได้กูต้องการให้มันนิ่มขึ้น
โฟกัสเรื่องเสพ feeling
อืม
อ่า
โฟกัสเอาสวย
อ่า
อ่าสวยสุดๆแม่งมันก็จะขับไม่ดี
อืม
จริงว่าก็ทุกรถแม่งเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดอ่ารถออฟรถเหมือนกันแต่ถ้าคุณเสพ feeling ดีอ่าก็ทิศทางไปเลยว่าทำแบบไหนออกมาคำว่า feeling ดีมันมันจะเกิดกับรถเรา
แต่คราวนี้พอพูดถึงเรื่องโช้คบ้างล่ะ เข้าประเด็น Shock Point ผมใส่มาเหมือนกัน Profender
ครับ
คำตอบของผมเหมือนที่พ่อบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
สำหรับผมนะ
อืม
แปดสิบ มันดีที่สุดเท่าที่ของมันมีแล้วมากกว่านี้มันต้องมี
มี
เรื่อง
จุกจิก
อะไร
อื่น
จุกจิกเข้าไปเพิ่มเติมละ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันไม่กระเด้งละมันไม่กระด้างมันไม่นู่นไม่นี่
อืม มันดีขึ้น
คำถามต่อมาก็จะมีคนที่โทรมาหาผมที่เป็นสายออฟโรดเฮ้ยคุณต้องไป set up นะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นผมแม่งไม่เข้าใจ
อืมอืม อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่าโช้ค มันก็มีปรับแข็งอ่อนแล้วแล้วโช้คดีๆมันจะไปยุ่งอะไรกับข้างในมันวะ
อืม
อืม
พ่ออธิบายหน่อย
ก็อาจจะมาเฮ้ยมัน ป้ามันนุ่มกว่านี้ได้ไหม
อืม
อืม
โดยที่เรายังอาการรถยังนิ่งประมาณนี้
อืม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 
บางทีมันทำได้
อืมอืมอืม
อ่าเพราะหนึ่งเราไม่ได้คำนึงถึงน้ำหนักสองมันปรับให้มันชัดเจนขึ้นมาได้
สงสัยต่อถามกันตรงๆก็ Profender เขาทำโช้คมาดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วทำไมเรา Shock Point ต้องรื้อมันออก
ทุกที่เขาตั้งใจทำโช้คมามาค่อนข้างให้ดีที่สุดถ้าเรามาเขี่ยมันมาเลือก มันเราเราเรายังเลือกได้เยอะเอาผมมาพูดให้ว่าในสเปคเดียวกันเนี่ย รถยี่ห้อเดียวกันแล้วกันแต่มีแบรนด์โช้คมากองอยู่มันมีแน่ๆสี่ห้าแบรนด์ทำไมโช้คสี่ห้าแบรนด์เนี่ย feeling แม่งไม่มันถึงไม่ไปในทิศทางเดียวกันเลยทีนี้ Shock Point มันก็คือ ประมาณว่ามึงมาเล่าให้กูฟังว่ามึงชอบแบบไหนเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเป็นแบบนั้นนะ
อ่า
กูทำแบรนด์ A
อ่า
แต่แตกกิ่งแก้วลากแก้วออกมาข้างล่างให้มึงชอบได้
ใช่ ให้มึงชอบได้มาก
ในตัวนี้
ในตัวนี้เออ
ในอ๋อ
เหมือนเป็นคนจูนโชกอ่ะ
เวลาเวลาเราจูนเนี่ยปัญหาคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่า
นี่ดี
tuner อี ซี ยู มีเยอะยุคแรกจะมีน้อยค่าตัวแพง
โอ้เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนมีหลักหน่วย
อืม ใช่
แพงแพงชิบ
คน
ใช่
หายโช้คคนที่จะมานั่งจูนมันมันก็ต้องมีองค์ความรู้เช่นสมมุติว่าถามว่าเฮ้ยโตสมัยยุคแรกที่มึงทำอะมั่ว
อ่า
<laughs> คุยมาตั้งนาน
งั้นแสดงว่าใครทำกับเฮียโตไปยุคแรกๆพ่อมึงเหรอ
จริง สงสารลูกค้า เห็นตอนเริ่มที่เริ่มเปิดร้านใหม่ๆไอ้เหี้ยกูทำอะไรไปวะเนี่ย
เกี่ยวเก้าอี้แล้ว
อ้าวมันรู้ไม่
แล้วลูกค้าเก่าๆมาทำไงเนี่ย
มันรู้ไม่เหมือนกันเว้ย
โอเคโอเค
อ๋อ
ใช่ไหมใหม่ๆเรารู้แบบนั้นเราคิดว่าเราถูก
อ่า อ่า
เออ
แต่พอมึงทำไปเยอะจะรู้ว่าไอ้เหี้ยที่มึงทำไปว่ามึงมึงเห็นของเก่ามึงจะขำ
ไม่ใช่ เดี๋ยวลูกค้าเก่าก็แห่กันมา
เออ ไม่เป็นไรเขาก็ต้องบางคนลูกค้าบางคนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมเฮียโตรอบนี้ผมมาผมไม่ได้มาสามสี่ปีมันทำไปรอบนี้ขับดีกว่าเดิมใช่สิก็เป็นเดี๋ยวนี้มันรู้เยอะกว่าเมื่อก่อน
อ่า อ่า
องค์ความรู้มันเพิ่มขึ้น
ใช
พัฒนาขึ้นมาแล้ว
่ รู้ว่าอะไรควรจ่ายให้คุณอะไรไม่ควรจ่ายไม่เหมือนสมัยก่อนจ่ายแม่งไปชิบหายไปวอดเลย แต่พอทำทำไปเราก็จะรู้ข้อผิดพลาดของตัวเราเอง
อืม
รู้ว่าคนชอบอะไรไม่ชอบอะไร
เข้าใจ
ตรงนี้ทำแล้วมันจะไปมีผลกับการ control รถยังไง
อ่านใจคนออกอ่านความต้องการลูกค้าออก
ใช่ แล้วลูกค้าบางทีแม่งต้องบอกว่า มันเป็นศาสตร์เลยเวลาทำโช้คลูกค้าพูดอย่างหนึ่งแต่ใจเขาอยากได้อีกอย่างหนึ่ง
พ่อมองผมเนี่ย กระบะรีโวสี่ขอพ่อผมต้องการอะไรจากมัน
เออ <laughs> ไอ้นี่กูรู้ประวัติ หนึ่งเป็นคนหลังไม่ดี
<laughs> เออ
เป็นคนหลังไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วมึงเป็นคนขับรถซิ่งมาอยู่แล้วพูดหยาบๆ
อ่า
อืม
มึงไม่ต้องการขับรถมันเร็วหรอกไอ้คันนี้เต็มที่มึงก็ขับร้อยยี่ร้อยสาม
อืม
อ่ะเดาว่ามึงก็ต้องปรับเซ็ตนุ่มๆขับสบายๆ handling ดีๆหน่อยแค่นั้นเลิกกัน
พ่ออยู่ใต้เตียงบ้านมึงแน่นอน
ไม่ถามจริงพ่อพ่อแม่ผมไม่อยู่บ้านนี่มาหาพ่อใช่ไหม
<laughs> ใช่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 
กูกูเดาจากวัยจากบุคลิกจากคนมันเดาออกเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
คราวนี้คำถามต่อมาว่าวันนี้นุ่มละ แต่ผมติดโหลดผมมีการต้องซื้อของบรรทุก
อืม
ทุกๆเดือนผลล้อประมาณสี่ชุด
ไม่ไม่
อืม
ไม่หนัก
พอเต็ม
ประมาณใส่สามร้อยโลสี่ร้อยโล
แม่งแม่งทำรี่เลย
อืม
ดี
โหแม่งวิ่งไป
อ๋อแต่แต่ไม่แต่แม่งทำกันไม่ได้นะ
นิ่ม
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะรถที่น้ำหนักดีพยายามคุยกับลูกค้าเสมอว่าโก้ใส่ไปสองร้อยโลก็บอกดีโก้ลองใส่สี่ร้อยโลแล้วให้ผมเซ็ตโช้คใหม่ดิ
อืม
แม่งดีขึ้นไปอีก
แต่ประเด็นคือถ้าผมไม่ขนสี่ร้อยโลดิ
มันทำไม่ได้
วิ่งตัวเปล่ามันจะอีกแบบนึงเลยถูกไหม
อีกแบบหนึ่งใช่
อย่างนี้มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งป่ะพ่อ
นั่นแหละผมผมก็จะบอกว่า
อ่าไม่ไม่ใช่สมมติว่ามีให้เลือกแล้วกันมีโหลดสองร้อยโลกับไม่มีโหลดมีโหลดสองร้อยโลยังไงก็
อืม อืม
ตอนทำออกมาถึงจุดพีคของมันแล้วมีโหลดยังไงก็นวลกว่า
แสดงว่าคนที่ใส่ให้ผมเขาเข้าใจโจทย์ผม
เออ เออ
ตัวเปล่าวิ่งดี
อ่า
มีน้ำหนักนิ่มแต่ขี่ไม่ดี
อืมเปล่าแล้วมันมันมันเป็นเทคนิคอันนี้บอกว่า
อ่าแล้ว
เออ
แต่จริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยจะพูดนะเพราะเพราะเพราะว่าคนอื่นรู้
พูดเลยพ่อ อืมอืม
อืม
ในเมื่อเขาขับไม่ดีเขาไม่รู้หรอกว่ารถเขาไม่ดีแค่ไหน
อืม
เขาก็โทษน้ำหนักก็ไปทุกสองร้อยโลแม่งดีรถเปล่าเว้ย
ดี
สามร้อยโลเริ่มเฮี้ยแล้ว
อ่า
อืม
เฮี้ยกว่ารถเปล่าพอห้าร้อยโลเฮี้ยหนัก
เฮี้ยๆกว่าหรือเปล่า เฮ้ยหนักเลย
อ่าทีนี้พอเฮี้ยหนักก็ถอนคันเร่งดิ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรเพราะนานๆเราบรรทุกทีนึง
ถูกคุณจะเอาทุกอย่างเป็นมวลรวมเป็นดาวห้าแฉกเป็นกราฟมันมีทางไปไม่ได้หรอก
มันมันมันดูเปอร์เซ็นต์ส่วนมากว่า
อืม
อ่า
เราหวังอะไรจากมัน
ใช่
ถูก
แล้วคนทำต้องรู้คนทำต้องรู้ว่าเฮ้ยดึง low speed ขึ้นมาโช้คตัวนี้มันไปได้แค่ไหนกราฟในโช้คมันเป็นยังไง
อืม
เสร็จแล้วก็มาดูที่สายคนขับมันต้องเอาหลายๆอย่างอะมา มา match กัน
อย่างเจ้าเบนซ์เนี่ยวันนั้นไปเจอที่กาญจนบุรีเขาบอกว่าพ่อรื้อโช้คเลยนะใช่อะ
ทั้งหมดเลย
เพื่อเพื่อเพื่อ
กราฟโช้คมันจะมีขึ้นเป็นเป็น V shape แล้วกันขึ้นอย่างนี้
อ่าอ่าถูก
แต่อีกลูกสูบอีกบางตัวมันจะขึ้นพวดแล้วก็นอน
เออ
อ่าบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าคมตั้งแต่ทีแรกเลยพวงมาลัยคมตั้งแต่ความเร็วต่ำแต่เม็ดเล็กๆก็มีเยอะไอ้ตัวหนึ่ง รถวิ่งความเร็วต่ำนุ่ม ยิ่งปลายยิ่งแน่นยิ่งแน่นยิ่งแน่นขึ้นพอไปถึงจุดที่มันละเอียดขึ้นมาละเอียดละเอียดขึ้นมาเนี่ย คนขับเท่านั้นแหละถึงจะรู้แล้วคนขับบางคน
ไม่เหมือน
ขับเหี้ยไงก็ไม่รู้ <laughs> เช่นลูกสาวผมเนี่ย
เออเออเออ
ใส่โช้คให้แพงไงเขาก็ไม่รู้คือบางคนเขาไม่ได้เสีย feeling แค่บอกว่ามึงเสียตังค์เท่านี้ มึงเสียตังค์ในสมมติว่าโช้คตัวที่เริ่มต้นที่สองหมื่นแล้วกันมึงเสียตังค์สองหมื่นมึงมึงมึงไปเรื่องมากที่ไหนเขาไม่ได้หรอกแบบอย่างเงี้ย
อืม
แต่มึงเรื่องมากที่ได้ที่นี่ระดับหนึ่ง
นั่นหมายความว่าโช้คทุกชุดที่ผมซื้อจากที่นี่ พ่อรื้อหมด
อ่าหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีบางอย่างซึ่งบางทีเขียนมาแล้วแม่งตรงกับโช้คบุคลิกโรงงานมา ใส่แล้วมั่นใจว่าจบก็ยัดเลยมีแต่ อยู่ในอยู่อยู่ในส่วนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
รื้อของพ่อคือแยก separate มันออกเลยถูกไหมแกนกระบอกน้ำมันเติมใหม่หมด
ใช่ใช่ ก็บอกแยกก็มือมามามาปรับหน้าวาล์วมันนั่นแหละ
งั้นผมถามต่อ สองหมื่น กว่าบาทเกือบ สามหมื่น บาทถ้าผมมาซื้อที่นี่ผมไม่เสียสตางค์ค่าเซ็ตถูกไหมครับ
อ่าไม่เสียอ่าจริงๆเสียแพงกว่าที่อื่นที่เนี่ยมันจะชาร์จเรื่องเรื่องการเซตไป
อือฮึ
อ่าอย่างที่อื่นเนี่ยจะอย่างโช้คเขาอยู่หมื่นเก้าที่นี่จะอยู่สองหมื่น
อ่ะก็เพิ่มนิดเดียว
พันหนึ่ง
นิดเดียวใช่เกินพันหนึ่งเพราะว่าทำไมถึงเพิ่มหนึ่งเป็นเป็นค่าแรงเราเอาพันหนึ่งเนี่ยมาเป็นค่า
พันหนึ่งพันหนึ่ง พัน
service service คือ service รอบสองรอบสามบางทีเราดูแลกัน ที่นี่
อืม
ที่นี่คนหน้าเพจจะเห็นว่าลูกค้าชมเยอะเพราะเราเราถือว่าเราคิดแพงแต่เราบริการถึงดีกว่า
อืม อืม ที่พ่อพูดนี่เรื่องจริงหมดเลยนะคำถามเฮียโตครับทางบ้านถามฝากมาถามทดสอบความสามารถประสบการณ์ที่ผ่านสั่งสมมาของเฮียโตอีซูซุข้อเสียมันคืออะไร
ตอบได้เหรอ
ตอบได้เลยพูดได้เลย ข้อเสียของพรีรันเนอร์
แล้วทำไมไม่มีใครเอาฟอร์ดไปบรรทุกสองลำตันวิ่งกระหล่ำวิ่งวิ่ง
ก็ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแต่มีตัวหนึ่งที่ดี
เออใช่
แต่คนไม่นิยมลืมแล้วลืมไปด้วยผมบอกว่าจริงๆอะรถอะแม่งโช้คสี่ต้นมันก็จบแล้ว
อ่า อ่า อืม
มันจริงๆเราเราไปเยอะกับมันเอง
อืม
ใช่